หาผู้รับผิดชอบ
คุณผู้ชมครับ
ทาง
ชมรมสตรองจิตพอเพียง
ทางเจ้าท่าเขาบอกว่าเขามอบอำนาจให้ท้องถิ่นแล้วนะคะท้องถิ่นก็บอกว่าเจ้าภาพเนี่ยคือเจ้าท่า
กำลังมีการประชุมอยู่ที่
นะคะแล้วก็เมื่อสมมติว่ามีการทับถมของลำน้ำนะคะเกิดเป็นพื้นที่งอกขึ้นมาอะไรอย่างนี้คะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาของปีนะครับมาทางท่านผอ.ปปช. กำแพงเพชร ท่านพิเชษฐ์พิมพาสวัสดีครับผอ.
ประชาชนที่อยู่แถวนั้นหรือ
ครับ
สวัสดีครับ
ว่า
ครับ
การทำธุรกิจแถวนั้นเนี่ยก็จะไม่จับจองพื้นที่แถวนั้นซึ่ง
เมื่อวันนี้มีกิจกรรมอะไรกันครับท่านครับ
วันนี้เป็นกิจกรรมการประชุมของคณะกรรมการชมรมสตรองจิตพอเพียงประจำจังหวัดกำแพงเพชร
ตรงนั้นเนี่ยยังเป็นพื้นที่ของลำน้ำอยู่นะคะปัญหาก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ซึ่งก็จะมีการบูรณาการกันระหว่างหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเจ้าท่า
ในการประชุมครั้งที่สองนะครับเพื่อ พิจารณาประชุมเรื่องผลการดำเนินการตามแผนการดำเนินการโครงการกิจกรรม
สองอปทที่อยู่แนวลำน้ำทั้งหมดยี่สิบเก้าอปท นะคะแล้วก็ลำน้ำปิงเนี่ย
ที่ผ่านมาในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะ
จะไหลผ่านสี่อำเภอ
กำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ
นะคะ เริ่มตั้งแต่โกสัมพีมานะคะแล้วก็มาอำเภอเมืองเนาะคลองขลุงแล้วก็ออกที่ขานุมรณะเลยนะคะ
โค้ชและ คณะกรรมการชมรมในการที่จะดำเนินการตามแผนงานในไตรมาสอื่นๆต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมี
ครับผม
มีการสรุปงาน
ท้องถิ่นจังหวัดด้วย นะคะ
อาของชมรมสตรองด้วยใช่ไหมครับ
มีอปท เนาะอปทที่ผมเชิญทั้งหมดยี่สิบเก้า
ครับผมครับ
อปทซึ่งจะเป็น
วันนี้นะครับเราก
ครับ
ปลัด็
มาสรุปผลงานการดำเนินการสตรองจิตพอเพียงในไตรมาสที่ผ่านมานะครับซึ่ง
แล้วก็ใน ผู้อำนวยการกองช่าง ไม่เชิญนายก
ครับ
สำนักงานปปชได้ดำเนินการในเรื่องของกิจกรรม
เนื่องจากว่านายกหมดวาระ นะคะหมดวาระวันคือเขาจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะเรา
ในงานของชมรมสตรองจิตพอเพียง
ครับ
ใน
ก็เลยไม่เลยไม่ได้ตัวนายกมานะ
ฮะ
ของประจำ
คะ ก็จะได้เป็นปลัดแทนนะคะ
ประจำจังหวัดกำแพงเพชรในเรื่องของโครงการสตรองในเรื่องของการ
ซึ่งเราก็จะมาบูรณาการกัน
ลงพื้นที่ในลุกล้ำลำน้ำนะครับและก็
นะคะ ในการที่จะแก้ไขปัญหา ของลำน้ำไม่ให้มีการล่วงล้ำไปมากกว่านี้นะคะ
มาตรการในเรื่องของลุกล้ำทางเท้านะครับซึ่ง เราได้ดำเนินการ
คือเบื้องต้นเนี่ยฝนอยากจะ
ลงไปในพื้นที่แล้วครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ใช้
และก็ภาคประชาชนในการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการ
ในเมืองค่ะเป็นตัวนำร่อง นำร่องก่อนเหมือนที่เราไปลงล่วงล้ำทางเท้า
การปฏิบัติตามกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการที่จะ
ที่ใช้ตลาดนครชุมเป็นตัวนำร่องนะคะ
ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายพรบรักษาความสะอาดนะครับ
ซึ่งขอเท้าความไปเรื่องเรื่อง
ครับ ทราบว่าในวันที่ยี่สิบแปดมกราคม
ล่วงล้ำ ทางเท้าก่อนนะคะวันนั้นนะคะใคร
จะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมอะไรฮะท่านผอ.ครับ
ทุกท่านน่าจะได้ดูไลน์เนาะนะคะ
อ๋อเป็นกิจกรรมสร้างเยาวชน
ซึ่งทางเทศบาลนครชุมเนี่ย
ครับ
Anti Corruption Leader นะครับประจำ
ให้ความร่วมมืออย่างดีมากเลย
ฮะ
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งกิจกรรม
นะคะ โดยที่เขาเนี่ยได้มีการประสาน
การสร้างเยาวชนนะครับ
ทางจราจรนะคะ
สำนักงานปปชได้ดำเนินการมาแล้วนะครับเมื่อ
วันนั้นถ้าตำรวจนะคะจราจรนะคะมาเป็นกว่าห้าสิบนายเลย
ปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
นะคะแล้วก็
แล้วก็
ใช่
มีของ
ปีนี้แล้วครับเราได้ทำกิจกรรมต่อเนื่อง
ทางเทศบาลมาด้วยนะคะ
ครับ
นะครับ ในเรื่องของการสร้างเครือข่ายภาค
แล้วก็มีทาง ชุมชนมาด้วยผู้ใหญ่บ้านชุมชนมาร่วมด้วยนะคะ
เยาวชนในการเพิ่มจำนวนสมาชิกที่จะเข้ามา
ฮะ
แล้วก็แม่ค้า
เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
นะคะที่อยู่ตลาดนครชุมนะคะ
ครับ
ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ให้ความร่วมมือดีมากเช่นกัน
ครับเป็น
แล้วก็
นะคะ
กิจกรรมในวันนั้นนะครับก็จะมี
ก็มีการดำเนินการไปแล้วนะคะซึ่งทางเทศบาลเนี่ยชี้แจงมาว่า
เราได้เพิ่มเยาวชนจากที่เดิมจากที่มีอยู่แล้วนะครับจำนวนห้า
ตลาดนะคะ
ครับ
สิบท่านนะครับ
ฝั่ง
ครับ
จำนวนร้อยท่านนะครับแล้วก็
คนจะเรียกว่าอะไรนะฝั่ง
ฮะฮะ
ในปีนี้เราก็เพิ่มขึ้นอีก
อีกฝั่งที่เขาขายหวยอะค่ะ
จำนวนหนึ่งร้อยคนนะครับในการ
ฝั่งนั้นน่ะ
ร้อย
ที่จะ
เป็นฝั่งที่ทาง
มาเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังในการแจ้งเบาะแส
เจ้าของร้านนะคะเขามีการอุทิศที่ดิน
ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ให้เป็นถนนคือเมื่อก่อนจะเป็นถนนลูกรัง
เป็นการสร้าง สร้างเยาวชนให้เป็นเครือข่าย
แดงๆอะค่ะ เสร็จแล้ว เนี่ยเขาก็มีการอุทิศถนนให้นะคะเขาก็เลยขอเว้นช่วงนั้นขอไม่จัดระเบียบ
เรียกเรียกเครือข่ายนี้ว่า โค้ชสตรองเยาวชนใช่ไหม
ใช่ครับ
นะคะเนื่องจากเป็นที่ดินเขานะคะแต่ฝั่งนี้นะคะฝั่งที่มีการ
ใน เดิมทีเรามี โค้ช สตรองจิต
โค้ชสตรอง
ขาย
เป็นภาคประชาชนที่เป็นระดับ
คือคือถ้าเกิดว่าเข้าไป
เป็น
ผู้ใหญ่
ในตลาดนะคะฝั่ง
ผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ใน
อ๋อ
ขวา
ปีนี้เราสร้าง
เข้าไปแล้วฝั่งขวานะคะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะคือเราจัดระเบียบได้
โค้ช เยาวชนสตรองจิตพอเพียงในภาค
ครับ
นะคะซึ่งก็เป็นของผู้ผ่อนผัน
เยาวชนนะครับซึ่งจะ มาทำงานในการเป็นเครือข่ายร่วมกับภาค
ก็คือว่าฟุตบาทเนี่ย จากที่ต้องเป็นของหน่วยงานใช่
สตรองที่เป็นผู้ใหญ่ในการที่จะ
ครับ
ไหมคะของครึ่งหนึ่ง
ร่วมกันในการที่จะผลักดันงาน
เขาก็จะตีเส้นครึ่งหนึ่ง นะคะซึ่งตอนนี้ก็มีการอนุมัติแล้วนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดที่ผ่านไปตลาดนครชุมก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง
งานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในจังหวัดกำแพงเพชรให้มี ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้ว
ครับ
นะคะ
ก็ให้ประชาชนได้รับรู้ในเรื่องของ
ว่าตลาดนครชุมเนี่ยเรามีฟุตบาทเดินเดินแล้วนะคะครึ่งหนึ่งนะคะ
งานสำนักงานปปช. ในจังหวัดกำแพงเพชรในภารกิจงานด้านต่างๆในส่วนนี้ก็จะมาช่วยกันร่วมกันในการผลักดันที่จะให้การทุจริตในจังหวัดกำแพงเพชรลดน้อยลงไปนะครับผมครับ
ซึ่งการจัดโครงการเนี่ยฝนก็อยากจะให้เป็นลักษณะนี้นะคะ พอจัดแล้วจะให้เห็นผล นะคะเนื่องจากเราใช้งบประมาณต้องค่าเสียเวลามานะคะ
ครับ ก็ในส่วนของเยาวชนที่จะมาร่วมโครงการเนี้ยท่านผอครับ
ก็อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างเช่นลุ่มน้ำลำน้ำเช่นกันนะคะ
เป็นเยาวชนที่มาจากไหนครับ
ฝนก็จัดก็อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน
เยาวชนนี้ครับส่วนใหญ่นะครับเราก็คัดเลือกมาจาก
นะคะว่าอย่างน้อยเนี่ย
เยาวชนใน
ไม่ให้มีการรุกล้ำ
ใน
ในภาคของ
เพิ่ม นะคะแล้วก็เราอยากจะ
นักศึกษานะครับนิสิต
อ่า
นำร่อง
นักศึกษา
นิสิต
เกี่ยวกับ
นักเรียนนะครับในจังหวัด
นักศึกษา
เรื่องธุรกิจ
กำแพงเพชร
นักเรียน
ที่เขามีรายได้ก่อนนะคะ
นะครับแล้วก็ นิสิตนักศึกษาในจังหวัดกำแพงเพชรนั้นก็
ยังไม่อยากกระทบถึงประชาชน
ครับ
จะเป็น
นะคะ
ของ
คือคือพอพอเราพอเรา
ที่เข้ามาในเรื่องของสภาเด็ก
นำร่องที่ธุรกิจที่เขาร่วมรับจำนำหารายได้จาก
นะครับของจังหวัดกำแพงเพชรในในส่วนนี้เราเราเอามาในกิจกรรมของเด็กและเยาวชนทุกภาคส่วนของ
จากหลวงจากราชการนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยประชาชนใน
ของจังหวัดกำแพงเพชรครับผมครับ
ครับ
พื้นที่นะคะเขาก็จะ
ก็ อันนี้ก็มีอะไรอยากจะฝากไปถึงประชาชนที่เป็นผู้ปกครอง
จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน นะคะก็คาดหวังไว้ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ของนักเรียนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้บ้างไหมครับท่านครับ
ซึ่งวันที่เก้าเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะคะ
ปัญหาการทุจริตนะครับใน
เราก็จะมาหา
ครับ
ประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเรา
เราจะมาคุยกันนะคะหลังจากที่ทางเจ้าท่าเนี่ยช่วงเช้า
อ่า
ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ
อาจจะเป็นการที่เจ้าท่าเนี่ย บรรยายให้ความรู้เกี่ยว
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของภาคส่วนในของประชาชนภาคส่วนใน
กับข้อกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับการมอบอำนาจต่างๆนะคะ พอช่วงบ่ายเนี่ย
ประชาชนที่จะต้องมามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้น
แต่ละหน่วยงานนะคะแต่ละอำเภอเนี่ย
เราเห็นว่า
ฝนก็จะให้ลงมาคุยกันว่า
เด็กและเยาวชนนะครับมีความรู้นะครับแล้วก็เข้าใจในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสำนักงานปปชมากขึ้นนะครับก็
อำเภอของเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วเขาอะ ปัญหาของเขาคืออะไรนะคะ
ครับ
อยากจะให้ผู้ปกครองนะครับสนับสนุน
บางครั้งนะคะปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดจากว่า มีคนล่วงล้ำเข้าไปเยอะแล้วเขาไม่มีงบประมาณในการที่จะไปรื้อของ
ให้เยาวชนนะครับเข้ามา มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการทุจริต
อะไรต่างๆนะคะ
ของประเทศนะครับเพราะว่าเป็น
แล้วแล้วเขาอยากจะเสนอปัญหาอะไร
ปัญหาการทุจริตของประเทศเป็นปัญหาที่
นะคะ ซึ่งข้อเสนอของเขาเนี่ยนะคะจะนำเข้าสู่
สำคัญมากนะครับแล้วก็ต้องอาศัย
คณะกรรมการปปชนะคะ
ครับเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เข้ามาในการ
ซึ่ง
มี
ข้อ
มี
ส่วน
เสนอใดนะคะที่สามารถแก้ไขระดับพื้นที่
ส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตครับ
ครับขอบคุณมากนะครับท่านผอครับ
ได้ นะคะ เราก็จะแก้ไข
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไป บูรณาการร่วม